สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหมูพีหนีเที่ยวนะคะ วันนี้หมูพีหนีเที่ยวภูมิใจนำเสนอ ร้านอร่อยในสไตล์หมูหมูที่เราไปพบนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียวค่ะ ร้านคอคนขึงขัง รักจังวังน้ำเขียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในร้านว่าจะเป็นยังไง รสชาติอาหารเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ บรรยากาศการตกแต่งของร้านก็จะเป็นสไตล์ย้อนยุคโบราณนะคะ สไตล์วินเทจ มีของสะสมของเก่า ซึ่งมาประดับตกแต่งร้านได้เก๋มากเลยค่ะ นั่งเล่นเดินชมร้านถ่ายรูปได้สักพักก็มีน้ำมาเสิร์ฟแล้วค่ะ ชอบแก้วน้ำร้านนี้มากเลยนะคะ เป็นขันเงินใบเล็กๆ เสิร์ฟเหมือนสไตล์บ้านๆลูกทุ่งมากเลยค่ะ ชอบมากเลยค่ะ นั่งถ่ายรูปรออาหารแป๊บนึงค่ะ
สินค้าแนะนำหวานน้อย แต่ใจน้อย กว่า
อืม
เนียน
อันนี้ลุงเจ้าของร้านแกนำผลิตภัณฑ์ในร้านนะคะ ขนมดอกจอกถั่วตัดพริกทอดมาลองให้เราชิมดูค่ะ กับข้าวมาแล้ว ได้เวลาชิมแล้วค่ะ ลุยกันเลย เรามาแค่สองคนนะคะ ก็เลยสั่งแค่สามอย่าง มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ กินข้าวกันค่ะ แก้วน้ำน่ารักมาก อาหาร ผัดเผ็ดหมูป่า อ่อมกบ จานสุดคลาสสิก กินข้าวอิ่มแล้ว เดี๋ยวเราขอไปถ่ายรูปเก็บบรรยากาศภายในร้านรอบร้านนะคะ แล้วเราก็จะเดินทางกลับที่พักกันแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าผ่านมาวังน้ำเขียวตำบลไทยสามัคคีนะคะ เลยตลาดไทยสามัคคีมานิดนึง ก็จะเจอกับร้านนี้ค่ะ ร้านคอคนขึงขัง เราเอาขนมคุณลุงกลับไปชิมที่บ้านด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ แวะมาเยี่ยมชมกันได้ค่ะ